ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่สะพานพุทธ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมขึ้นไป ส้ม อยู่ที่ข้างบนสะพานพุทธว่าจะเป็นจังได ตอนนี้ทองก็ขึ้นมาฮอด สะพานพุทธแล้วไปเดี๋ยวเฮาไป เบิ่งไปรับส้มกันเลยว่าจะเป็นแนวไร สะพานพุทธตอน อ่าตอนห้าโมง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปรับชมกันได้ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นคนกากำลังมาหลาย ไปเดี๋ยวเราไป เดินส้มกันเลยว่าจะเป็นแนวไร โอ้คนเยอะมาก คนหลายอะไร คนมาถ่ายรูปหลายอะไรท่านผู้ชม โอ้ ลานนาคนเต็มเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง
มึงเกรงใจอีเบม
โอ้ตอนนี้แดดกากำลังอ่อนท่านผู้ชม ตะเวนกำลังจะตกดิน คนมาถ่ายรูปหลาย โอ้ ลมเย็นนะข้างบน ตอนนี้อากาศกากำลังเย็นเพราะว่าตะเวนกำลังจะลับขอบฟ้า โอ้ เบื้องหน้าคนก็ก็จะบ่หลายปานใดเบื้องนี้คนจะหลายกว่า โอ้เบิ่งโครงเหล็กท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวท่องจะเดินไปอีกนะ วิวสวย กลางคืนก็น่าแบบ เอ่อถ้าเขา เปิดไฟวิวก็จะ สวยกว่านี้นะท่านผู้ชม โอ้ คนก็เริ่มมาเบื้องนี้คนก็ กำลังขึ้นมา โอ้ ตอนเย็นนี่คนน่าจะ หลายอีหลีท่านผู้ชม คนเต็มเลยล่ะตอนเย็น ตอนนี้บ่าวซ่องบ่าวท่องก็ย่างมาใกล้จะสุดสะพานแล้ว ร้านนี้คนจะหลายนะ บ่ฮู้ว่า เบื้องนี้เขาถ่ายรูปวิวมันน่าน่าจะสวย เบื้องนี้บ่ค่อยมีคนมา ถ่ายรูป ปานใด โอ้ ตุกตุกรถตุกตุก ตอนนี้อากาศกำลังดีเลย โอ้วิวสวยอีหลีท่านผู้ชม โอ้ ตะเว็นกำลังจะลับขอบฟ้า โอ้ สวย บ่าวท่อง บ่าวท่องก็ยังบ่ทันเคยขึ้นมาจักเทื่อมีแต่ขี่เรือกาย สวยสวยท่านผู้ชม คนก็มาหลาย สุดยอดวิวข้างบน อันนี้เป็นครั้งแรกที่บ่าวทองขึ้นมา สะพานพุทธโอ้ ยอดมากวิวข้างบน วิวสวยจริงๆ สวยมากสวยมาก สุดยอดอะไร โอ้เพิ่นสร้างงามอะไร แต่ละบอนน่ะ ของประเทศไทยแบบเพิ่นสร้างแบบสุดยอดโลดนะ ถ้าไผไหลมาเห็นด้วยตัวเองนะถ้า ไหลมาสัมผัส สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวท้องกาจาเลื่อนกลับ ไปฝั่งเก่า โอ้อันนี้ก็จะเป็นต่างชาติ โอ้ต่างชาติ จอด จอดจักรยานถ่ายรูปเลย ไปเดี๋ยวท่องจะเดินทาง กลับไปเบื้องเก่า โอ้ ต่างชาติ ต้องจอดรถ ถ่ายรูปเลยเมื่อกี้ แล้วก็ไปต่อ โอ้ สวยงามมาก โอ้จะมี รถเข็นมาขายผลไม้
อยากกินสตรีทฟู้ด ไม่เดินแล้วร้อน
ไปเดี๋ยวท่องก็จะเดิน ทางกลับแล้วท่านผู้ชม โอ้คนกำลังมาหลาย คำคนแหงมาหลาย โอ้ คนกำลังมาท่านผู้ชม เต็มเลย โอ้คนกกำลังมาหลาย โอ้ สะพาน สะพานเต่งเลยเมื่อกี้นี่ รถใหญ่แล่นผ่านก็จะ มีเต่งแน่หน่อยหนึ่งสะพาน โอ้สวยมากเลยท่านผู้ชม วิวข้างหลังสวยงามอะดี โอ้ ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูป สำหรับคลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมถ้าใครมักคลิปก็ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวทองขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า